สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ได้เวลาการทำนายความรักของพวกคุณกันบ้างนะ หลังจากเข้าสู่ปีใหม่ไทยนี้มานะคะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนค่ะ ความรักของพวกคุณนะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นคนที่มีวันเกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ หรือมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะ โอเค Four of Swords นะคะ สี่ดาบ Two of Pentacles สองเหรียญนะคะ Eight of Cups แปดถ้วย The Hangman นะคะ The Star โอเค ลองมาดูกันค่ะ Energy หลักของพวกคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้ดูเหมือนคุณอยู่ในช่วงของการ อ่าอยากจะพักใจ อยากจะปล่อยวางนะ หรือว่าอยู่นิ่งๆสักพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในช่วงของการที่จะ healing ตัวเองนะ เอ๊ะ ทำไมกันเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ ที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าคุณเองค่ะ พยายามที่จะรักษาความสมดุลของคุณกับคนรักนะคะ เอาไว้อย่าง อย่างแบบอย่างมากพอสมควรเลยแหละนะ แต่ว่าสุดท้ายดูเหมือนว่าคุณเลือกที่จะ move on นะคะ ละทิ้งสิ่งที่ สร้างมาทั้งหมดแล้วคิดว่ามันมันไปต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยแบบ move on จากตรงนั้นออกมาดีกว่านะคะ มันมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณต้องเลือกอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณ ต้องปล่อยวางสิ่งที่เคยมีมา ความสัมพันธ์ที่เคยมีมาเอาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ค่ะ พวกคุณรู้สึกว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังได้อย่างมีความสุขได้นะ ด้วยตัวคุณเองก็ได้เนาะ ไม่ต้องมีคนรักก็ได้นะ สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนาะ ช่วงนี้ดูเหมือนความรักของพวกคุณจะนิ่งๆไปสักหน่อยเนาะ อาจจะแบบไม่ค่อยหวานแหววกันมากนักนะ ช่วงนี้ดูเหมือนคุณอาจจะ ไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆค่ะ ในครอบครัวในในในความสัมพันธ์ระหว่างคู่ของคุณ อย่างเช่นในเรื่องของการเงินการทองต่างๆนะ แล้วก็ช่วงนี้เองดูเหมือนคุณมีอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักอยู่มากพอสมควรทีเดียวนะ อยากให้คุณนะคะ สิ่งไหนที่ให้อภัยกันได้ค่ะ ก็อยากให้ให้อภัยกันนะคะ ระหว่างคุณและคนรักนะ ทุกสิ่งมันจะสามารถคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะคะ อยากให้ค่อยๆใจเย็นๆนะ ค่อยๆพยายามปรับอาจจะปรับตัวปรับความคิดปรับในหลายๆเรื่องราวนะคะ เพราะว่าบางครั้งค่ะ คนเราถึงแม้จะรักกัน มากมายเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะมีความต่างค่ะ มีความชอบที่ต่างกัน มีความคิดที่ต่างกัน มีมุมมองที่ต่างกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักกัน ถูกไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ค่อยๆนะคะ ประคับประคองความรักของพวกคุณนะ ให้รักษาความสมดุลของชีวิตคู่ของพวกคุณนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆไปต่อได้นะ เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะนิ่งๆไปสักหน่อยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะ